ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟังรายการธรรมะคือคำตอบ พบกับพระกิตติคุณสิริคุโณ วันนี้ก็จะได้มาพูดธรรมะในประเด็นเรื่อง การยอมรับในอารมณ์ของตนเอง สิ่งที่จะทำให้ เราเดินหน้าต่อไปได้ ให้ชีวิตของเราเนี่ย สามารถเดินหน้าต่อไปได้ มันจำเป็นที่จะต้อง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านดี ด้านไม่ดี ในวันนี้เราก็จะได้มาพูดถึง เรื่องของอารมณ์ การที่เรามีความเครียด มีความวิตกกังวล แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์กระวนกระวายใจไม่สงบมันเร่าร้อนจิตใจ สิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นความจริงอย่างหนึ่งที่ บางทีเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ เราจะทำอย่างไรที่จะอยู่กับมันได้ เราจะทำอย่างไรที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้โดยที่ เราไม่เป็นโรคเครียดเราไม่เป็นโรคซึมเศร้าเราไม่ฆ่าตัวตายก่อน เราจะทำอย่างไรเราจะจัดการกับอารมณ์แบบนี้อย่างไร เราจะเห็นได้ว่ามีหลายคนเมื่อพบเจอกับอารมณ์แบบนี้ เมื่อพบเจอกับความเครียดความวิตกกังวล มากๆเข้าแล้วไม่สามารถที่จะรับมือได้ ก็ทำให้กลายเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าคิดฆ่าตัวตายได้ ทำให้ชีวิตไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ ทำให้หมดไฟทำให้วันๆไม่อยากทำอะไรอยากจะนอนอยากจะตายอย่างเดียว อย่างนี้มีเยอะหรือว่าเครียดมากวิตกกังวลมากจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ส่งผลเสียต่อสุขภาพกายสุขภาพจิตแล้วก็ต่อหน้าที่การงานต่อคนรอบข้างคนในครอบครัวคนที่เขารักเรา ฉะนั้นการรับมือกับความเครียดกับอารมณ์ที่มันไม่ดีต่างๆที่เกิดในใจของเรา เราจำเป็นที่จะต้อง หมั่นเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเอาไว้ เพื่อที่เรา จะได้สามารถ ตั้งสติแล้วก็เดินหน้า ชีวิตของเราต่อไปได้เราจะทำอย่างไรถ้าเกิดอารมณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมา แล้ว เราจะ สามารถอยู่กับมันอย่างไรที่ จะทำให้เราไม่ทุกข์ร้อน ไม่กระวนกระวาย ไม่กระสับกระส่าย นั่นก็คือประเด็นที่เราจะต้องหาคำตอบด้วยตนเอง แต่ในวันนี้เราจะได้มา พูดอีกหนึ่งคำตอบที่เราสามารถ รับมือกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นความเครียดความวิตกกังวลความฟุ้งซ่านต่างๆที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราต้องยอมรับมัน ยอมรับว่าตอนนี้ อารมณ์มันเกิดขึ้นกับเราแบบนี้ เรามีความวิตกกังวลเรามีความเครียด การยอมรับมันก็คือการที่เรามีสติ มีความรู้ตัวอยู่ว่าตอนนี้เรา มีอารมณ์อะไรมันเครียดมันวิตกกังวลอะไรแล้วการที่เรามีความเครียดมีความวิตกกังวลถ้า เรามีความตระหนักรู้เรามีการสังเกตจิตใจของเราเราก็จะเห็นว่าที่ความเครียดความวิตกกังวลมันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะว่าเรามีความคิดปรุงแต่ง เรามีความคิดปรุงแต่งคิดไปในทางที่ไม่พอใจ คิดในสิ่งที่เราต้องการเราปรารถนาแต่ว่า มันก็ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนา หรือคิดแก้ปัญหาแต่มันคิดไม่ตกคิดไม่ออก มันก็เลยทำให้เราเกิดความเครียดเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรับมือกับปัญหาต่างๆได้ แล้วทุกวันนี้มันก็มีปัญหาหลายอย่างที่ทำให้เราเครียด ยิ่งอยู่ทางโลกก็มีปัญหาการหาเงินปัญหาครอบครัว ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานปัญหาเกี่ยวกับ สังคมคนรอบข้างต่างๆมันมีเยอะแยะมากมาย มันทำให้เราเกิดความเครียดมันทำให้เราต้อง คอยคิดแก้ปัญหาในแต่ละวัน สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่ง ถ้าเรามองในความจริงอีกด้านหนึ่งของชีวิตของเราเนี่ย คือ ทุกปัญหา เราไม่สามารถไปควบคุมอะไรมันได้ทุกอย่าง เราไม่สามารถควบคุมปัญหาได้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ปัญหามันมีอยู่คู่กับโลกของเรา มันมีอยู่คู่กับชีวิตของเรา ปัญหาทางโลกภัยพิบัติธรรมชาติน้ำภัยธรรมชาติน้ำท่วมฟ้าร้องฟ้าผ่าไฟไหม้ฝนตกแผ่นดินไหว พวกเนี้ย พายุพวกเนี้ย มันเป็นของที่มีอยู่ประจำโลกประจำธรรมชาติเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้เราไม่สามารถที่จะไปสั่งมันได้เฮ้ยวันนี้ฝนห้ามตก วันนี้น้ำห้ามท่วมวันนี้ห้ามฟ้าผ่าคือเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมไปสั่งการอะไรมันได้ มันเป็นปัญหาคู่โลก อย่างมีโลกธรรมเนี้ย มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะไปควบคุมไปจัดการมันได้จะไปสั่งให้ทุกคนในโลกไม่นินทาเราก็เป็นไปไม่ได้จะไปสั่งให้ทุกคนมาให้ยศเรามันก็เป็นไปไม่ได้ มันเป็นปัญหา มันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับโลกที่เราจะต้องพบเจอ ถ้าเรามองให้เห็นตรงกับความจริงว่า อันนี้มันเป็นปัญหาที่เราจะต้องพบเจอ สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือทำอย่างไรอ่ะ เราก็ต้องปรับจิตปรับใจปรับความคิดของเราให้พร้อมรับมือต่อปัญหาที่มันเกิดขึ้น การที่เราปรับจิตปรับใจปรับความคิดเนี่ย มันเป็นการสร้างกำลังใจ สร้างกำลังใจที่จะ ทำให้เราสามารถรับมือกับปัญหาได้ ทำให้เรามีสติ ทำให้เรามี ความตั้งมั่น ความตั้งมั่นที่จะ รับมือกับความทุกข์เผชิญกับปัญหาต่างๆ แต่ถ้าเกิดเราไม่ปรับจิตปรับใจ เราไม่มีสติ เราไม่ยอมรับความจริงที่มันอยู่ประจำโลก มันเป็นของคู่โลก มันเป็นของคู่ชีวิตที่เกิดมาจะต้องพบเจอ เราก็จะเป็นทุกข์กับมัน เราก็จะมีแต่บ่นว่าทำไมมันต้องมาเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมชีวิตฉันจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ พอบ่นอย่างนี้พอพูดอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร ยิ่งกลับจะทำให้เรามีความเครียดเพิ่มขึ้น กลับทำให้เรามีความทุกข์เพิ่มขึ้น การที่บอกว่าทำไมชีวิตกูจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทำไมต้องมาเป็นแบบนี้ ทำไมต้องมาเกิดกับกูอย่างเงี้ย ถามว่า ถ้าคิดแบบเนี้ยก็เลือกเอาว่ากันว่า มันจะทำให้เราหายเครียดหรือว่าจะเครียดมากขึ้น จะทำให้เรามีความวิตกกังวลมากขึ้น หรือว่ามันทำให้เราหายวิตกกังวล มันทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น หรือว่ามันทำให้เราสูญเสียกำลังใจ ไม่ว่าเราจะคิดอย่างไร มันก็ต้องพบเจอกับปัญหา ทางที่ดีเราคิด ในสิ่งที่ มันช่วยให้เราหายเครียด มันช่วยให้เราหายวิตกกังวล มันช่วยให้เราเกิดกำลังใจไม่ดีกว่าหรือ ก็คือคิดให้มันตรงกับความเป็นจริง ในเมื่อเจอปัญหาเราก็ ตั้งรับพร้อมที่จะแก้ปัญหา แก้ไขปัญหา หรือป้องกันปัญหา อะไรที่ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม เราก็กำจัดเหตุนั้นออกไป เหตุของความทุกข์ออกไป อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา มันเป็นเหตุที่ทำให้เราเครียด ให้เราวิตกกังวลเกินไป เราก็กำจัดออกไป ไม่สร้างเหตุนั้นก็คือการคิดมาก การที่ไม่ยอมควบคุมจิตใจ ไม่รู้ทันจิตใจตนเอง ไม่รู้ความคิดตนเอง มันก็ยิ่งคิดฟุ้ง ยิ่งคิด ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด ฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าความคิดเนี่ยมันส่งผลต่อสภาพจิตใจของเรา ถ้าเกิด เราไม่พัฒนาความคิด ไม่คิดอย่างเป็นระบบ ไม่คิดแบบโยนิโสมนสิการ คิดรอบด้าน ความคิดมันก็จะกระจัดกระจาย มันก็จะฟุ้งคิดไปทั่ว มันก็จะปรุงแต่งให้เราเครียดให้เราวิตกกังวลให้เราเกิดความโลภโกรธหลงต่างๆสารพัด ฉะนั้นประโยชน์ของการยอมรับในอารมณ์ของเราเนี่ยมันก็คือการยอมรับต่อความจริงที่เกิดขึ้น ยอมรับต่อสัจจะว่า ความจริงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันต้องเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่ เราจะ ยอมรับมันอย่างไร เราจะทำอย่างไรให้ใจมันยอมรับมันก็ขึ้นอยู่ที่วิธีคิดของเรา ถ้าเราคิดตรงกับความเป็นจริง มันก็ทำให้ใจของเรา คิดสู้ทำให้มีกำลังใจขึ้นมาได้แต่ถ้าเกิดเราคิดไม่ตรงกับความเป็นจริงทำไมมันต้องมาเกิดอย่างนี้กับเรา ทำไมชีวิตของเรามันเฮงซวยแบบนี้ยิ่งคิดแบบนี้กำลังใจก็ยิ่ง หาย เราก็ยิ่งทุกข์แล้วมันจะไปแก้ปัญหาชีวิตอะไรได้แล้วมันจะไปเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร แล้วคิดอย่างนี้ไป ต่อเนื่องไปบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็ฆ่าตัวตายเดี๋ยวก็เป็นโรคซึมเศร้าเดี๋ยวสุขภาพกายสุขภาพจิตก็เสีย แล้วก็ทำให้คนรอบข้างคนในครอบครัว ก็ คอยเป็นทุกข์คอยเป็นห่วงไปด้วย ก็เป็นกำลังใจให้กับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ กำลังเผชิญปัญหาชีวิตแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ทำยากมาก แต่ถ้าเกิดเราอยากจะมีชีวิตต่อไปได้เราอยากจะเดินหน้าชีวิตของเราต่อไปได้อย่างมีความสุขเราก็จำเป็นที่จะต้อง พยายามจำเป็นที่จะต้องอดทนจำเป็นที่จะต้องฝึกฝน เพื่อที่ เราจะได้มีชีวิต ต่อไปได้อย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ตั้งไว้